ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 9 ลักษณะนิสัยของผู้หญิงวาสนาดีมีบุญมาก ท่านผู้ฟังครับ และก็มักที่จะได้ยินคนพูดถึงบุญกันบ่อยๆ และเท่าที่สังเกตนี้ คนที่ทำทานมากก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากเสมอไปครับ สำหรับตนเองแล้ว คนที่มีบุญมากก็คือคนที่เขาสบายใจ ทุกข์ใจได้ยาก คนที่สามารถจ่ายค่าอาหารในร้านดีๆ แต่ก็ยังปล่อยให้ตัวเองหงุดหงิดกับบริการ หรืออะไรที่ไม่ได้ดังใจ นั่นก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสตางค์มาก แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากครับ แล้วถ้าจะถามว่าคนที่เขามีบุญมากจริงๆนั้น ควรที่จะมีลักษณะนิสัยอย่างไร ก็คือควรที่จะเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายครับ ปรับตัวได้ง่าย ไม่ค่อยจะถือสากับอะไรมากมายให้ทุกข์ใจ ก็เพราะคนที่มีบุญจริงๆนั้น ก็มักที่จะไม่ค่อยถือตัวถือตน ไม่คิดว่าตนเองพิเศษอะไรกว่าใคร แต่ทว่าในทางตรงกันข้ามนั้น เขาก็มักที่จะรู้สึกขอบคุณในเวลาที่ใครได้ทำอะไรให้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ผู้ที่จะชื่อได้ว่าเป็นผู้มีบุญจริงๆนั้น ก็คือจะรู้สึกตนว่าเป็นคนโชคดี แม้ถึงคราวที่จะต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดี แต่ก็ยังที่จะเห็นเป็นบทเรียน หรือยังพอเห็นด้านดีได้อยู่ และก็อยากที่จะขออนุญาตให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้ครับว่า คนที่เขามีบุญนั้น ก็ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องเป็นคนที่มีอะไรเพียบพร้อมหรือดีพร้อม ก็อาจจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่พอมีพอกิน หรือก็คือคนที่พออยู่ได้ไม่ขัดสน พอเลี้ยงตนไม่ลำบาก และถึงกระนั้นเขาก็จะไม่รู้สึกว่าต่ำหรือสูงกว่าใคร หรือดีกว่าใคร หรือว่าจะเลวกว่าใคร ฉลาดกว่าใคร หรือโง่กว่าใคร แต่ทว่าเขาก็จะให้เกียรติกับคนทุกคน และเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงอาจที่จะยังไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เขามีบุญเขาจะมีลักษณะแบบไหน ก็ไม่แน่ครับว่าตัวของคุณเองก็อาจที่จะมีเหมือนกัน และนี่ก็คือ9ลักษณะนิสัยของผู้หญิงที่เขามีบุญมากครับ ผู้ใดที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีความมั่งคั่ง ก็ลองมาพิจารณาจากทั้ง9ข้อนี้ดูครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ลักษณะนิสัยของผู้มีบุญมากในข้อที่1ก็คือคนที่อดทนได้ ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นมันก็จะแปลสภาพให้เป็นพลังงานความเข้มแข็งตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ก็ทำให้มีความอดทนเป็นที่หนึ่ง เป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดว่ามาจากความอดทนอย่างมีความสุขครับ ในข้อที่2ก็คือคนที่ไม่คิดที่จะทำชั่ว ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นตัวควบคุมบริหาร เป็นตัวจัดการตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ทั้งหลาย ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายในหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคมอย่างมากมายมหาศาลครับ ข้อที่3ก็คือผู้ที่สามารถปล่อยวางได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นคนที่รู้จักวางตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกเอาทุกอย่างที่ขวางหน้ามายึด เป็นผู้ที่สามารถปล่อยวางทุกอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ครับ ข้อที่4เป็นผู้ที่สามารถสงบได้เย็นได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้เย็นได้ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย กระสับกระส่ายวุ่นวาย ในสิ่งที่มันไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า และแม้ว่าจะต้องตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็จะเป็นผู้ที่สามารถทำใจได้ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้อที่5ก็คือผู้ที่สามารถรอได้ คอยได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ไม่ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิตอยู่เสมอครับ ข้อที่ 6 ก็คือผู้ที่ไม่เคยกลัว ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น ก็เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะได้คิดจะทำอะไรลงไป ก็ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ข้อที่ 7 รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ ก็เมื่อเป็นผู้มีบุญ ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความรู้ตื่นเบิกบานตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้ที่รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจก็มีความอิสระเต็มที่ในทุกวันทุกเวลาทุกนาทีครับ ข้อที่ 8 ไม่จำเป็นต้องบ่น ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นปัญญาทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตน และบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้น ขึ้นตรงต่ออำนาจของบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ตั้งใจในทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่า มันก็คือผลแห่งกรรมอันเป็นสมบัติของเราเองครับ และมาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ 9 ก็คือเป็นคนที่ไม่คิดมาก ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ทำให้ไม่เป็นผู้ที่ฟุ้งซ่านรำคาญใจได้ง่าย ไม่คิดให้เป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดก็ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบาน ความสงบเย็นกาย เย็นใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อนครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันกับส่วนของหัวข้อที่เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับ กับหัวข้อเรื่อง 14 ลักษณะสุดยอดภรรยาที่ดี ที่จะเป็นที่รักของคนในบ้านเสมอ ท่านผู้ฟังครับ และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ว่าก็มีหลายๆเหตุปัจจัยที่จะทำให้คุณผู้ชายที่ประสบความสำเร็จได้นั้น ปัจจัยหนึ่งก็เพราะมีภรรยาที่ดีที่คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนั้น แล้วทราบหรือไม่ครับ ว่าคุณสมบัติของการเป็นภรรยาที่ดี ที่จะมีส่วนช่วยสนับสนุนความสำเร็จต่างๆ ให้แก่ครอบครัวนั้น ควรที่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพิจารณากันดูไปพร้อมกันเลยครับ 14 ลักษณะสุดยอดภรรยาที่ดีในข้อที่ 1 ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของสามี และในบางครั้งสามีก็ต้องการความฉลาดของภรรยาเช่นกันครับ ในการที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นมิตรคู่ใจ คอยรับฟัง คอยให้คำปรึกษา และแนะนำในยามที่ต้องการได้เหมือนกัน รวมถึงถ้าท่านรู้ว่าสามีชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แถมก็ยังรู้ไปถึงครอบครัวของสามีอีก และคุณแม่บ้านท่านใดที่มีลักษณะเช่นนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นภรรยาในอุดมคติของท่านชายหลายๆท่านเลยล่ะครับ ข้อที่2ก็คือความซื่อสัตย์และข้อนี้ก็ถือได้ว่ามีความสำคัญมากๆครับ ก็เพราะว่าคำว่ารักและความซื่อสัตย์นี้ ก็ยังสำคัญกับความสัมพันธ์ของชีวิตคู่อยู่เสมอ คนหนึ่งคนใดก็ไม่อาจที่จะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยครับ แม้ว่าจะคบกันไปนานๆ ความรักจะมีจืดจางไปบ้าง แต่ถ้าคุณทั้งคู่นั้นก็ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ต่อให้จะมีอุปสรรคหนักหนามากสักแค่ไหน หรือต่อให้มีมือที่สามเข้ามา ความรักของคุณก็ยังจะคงแนบแน่นและก็มั่นคงเช่นนี้ตลอดไปครับ ข้อที่3ก็คือผู้ที่มองโลกในแง่ดี และก็เชื่อว่าคนเราทุกคนนั้นก็คงจะต้องเคยมีกับวันที่ต้องเจอเรื่องราวที่มันแย่ๆมาบ้าง และในวันที่สามีต้องเจอกับวันที่โชคชะตาไม่เข้าข้างเอาเสียเลยแบบนี้ การมองโลกในแง่ดีของคุณภรรยาและได้ให้กำลังใจสามี เพื่อให้ได้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นไปได้ ก็อาจจะช่วยให้สามีสบายใจ และก็มั่นใจว่าคุณก็จะอยู่เคียงข้างเขา จับมือก้าวผ่านเรื่องราวที่มันแย่ๆในชีวิตไปได้อย่างฉลุยครับ ข้อที่4ก็คือการประนีประนอมพูดคุยกันได้ และการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับของการได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน ยิ่งถ้ามีเรื่องที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ หรือรู้สึกไม่พอใจระหว่างกัน ก็จงงัดความสามารถในการควบคุม และมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีครับ ก็แม้ว่าในบางครั้งจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ก็ขอให้รู้จักกับการประนีประนอม แล้วก็หันหน้ามาพูดคุยเพื่อเคลียร์กัน ซึ่งก็จะทำให้ทั้งคุณและเขาเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่5หัวเราะมุกตลกที่คุณสามีเล่า ก็คงจะมีความสุขในทุกวันเลยล่ะครับ ถ้าเราได้อยู่กับคนที่เรารัก และก็พร้อมจะหัวเราะไปกับเขาได้ในทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วในเวลาที่สามีปล่อยมุกเล่าเรื่องตลกทำให้คุณขำขัน ไม่ว่ามันจะฮาหรือจะฝืด แต่ถ้าคุณภรรยาขำก็จะเพิ่มมวลความสุขขึ้นอีกเยอะเลยล่ะครับ ข้อที่6เป็นผู้หญิงใจกว้าง ก็คือเป็นผู้ที่เปิดรับอยู่เสมอ ผู้หญิงใจกว้างในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าให้สามีไปมีกิ๊กได้นะครับ แต่ทว่าความใจกว้างในที่นี้ก็หมายถึงใจกว้างกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงของสามีบ้าง ในเวลาที่ต้องไปพบปะ หรือจะต้องเข้าสังคม ก็ขอให้พร้อมเปิดรับอยู่เสมอครับ ข้อที่7คอยสนับสนุนเป้าหมายของสามีและไม่ทิ้งความฝันของตัวเอง และถ้าเป็นสามีภรรยากันนั้น มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ที่จะต้องคอย support กันทุกเรื่องนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการเติมพลังให้แก่กันและกัน เพื่อเดินตามฝันและไปสู่เป้าหมายที่ได้วางไว้ ก็หากว่าไม่เชื่อ ก็ขอให้ลองพิจารณาดูจากตัวอย่างของบารักโอบามาหรือแจ็คมา เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายคนดังระดับโลกนี้ เขาก็ล้วนแล้วแต่มีภรรยาคอยสนับสนุนอยู่ด้วยกันทั้งนั้นครับ ข้อที่ 8 มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว และปัญหายอดนิยมที่จะขาดไปไม่ได้ในหลายๆครอบครัวนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้หรือลูกเขยกับพ่อตา ซึ่งก็มักจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาสั่นคลอนได้อย่างยิ่งครับ และเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้ ทั้งสามีและภรรยานั้นก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับการเป็นลูกสะใภ้และลูกเขยที่ดี ทั้งพ่อแม่ของสามีและพ่อแม่ของภรรยาก็จะได้รักนะครับ ข้อที่ 9 ก็คือเป็นผู้ที่ใจดีมีเมตตา ภายนอกนั้นก็ถือได้ว่าสำคัญครับ แต่หากว่าภายในไม่สวยไม่ผ่องใสแล้วก็คงจะเป็นภรรยาที่ดีไม่ได้แน่ๆครับ หากว่าเราเป็นคนที่มีจิตใจดี มีนิสัยที่อ่อนโยน ไม่หยาบคายจนไร้เหตุผล เก่งในการสร้างบรรยากาศทำให้คนรอบข้างหัวเราะได้ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีให้กับหนุ่มสักคนได้แล้วล่ะครับ ข้อที่ 10 ใจเย็นเป็นแม่น้ำ และแม้ว่าในยามที่มีปากเสียงกันนั้น อยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างล่ะครับ แต่ถ้าสามีร้อนมาก็ไม่ใช่ว่าภรรยาจะต้องร้อนตามไปเสมอนะครับ ก็ควรจะทำใจให้เย็นเป็นแม่น้ำ รับฟังเหตุผลของเขาบ้าง รู้จักให้อภัย ก็จะทำให้ชีวิตคู่ราบรื่น และก็จะอยู่กันอย่างยืดยาวครับ ข้อที่ 11 ยอมที่จะทำอะไรไร้สาระไปด้วยกันบ้าง และในชีวิตคู่นี้มันก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องที่เครียดเสมอไปครับ ก็ลองเล่นมุกตลกโปกฮาดูบ้าง ไปไหนมาไหนด้วยกัน ลั้นลากันได้ทุกเมื่อ หรือก็อาจจะนั่งเล่นเกม ดูหนังตลก นอนโง่ๆดูบ้าง ก็จะเติมความหวาน และก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาแห่งความสุขที่สามารถสร้างได้เองนะครับ ข้อที่ 12 ไม่ก้าวก่ายชีวิตของอีกคนมากจนเกินไป ถึงจะเป็นสามีภรรยากัน แต่ก็อยากที่จะขอให้เรานั้น ก็จะต้องมีเวลาส่วนตัวกันบ้างนะครับ ก็จะได้ทำให้อีกฝ่ายต้องรู้สึกอึดอัด จนเหมือนกับว่ากำลังโดนก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวมากจนเกินไป ก็ขอให้ได้ปล่อยให้ต่างฝ่าย ก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองไปบ้าง และก็ควรจะมีที่เว้นตรงกลางของสองเราไว้ใช้ร่วมกันเสมอครับ ข้อที่ 13 ยอมรับข้อบกพร่องของอีกฝ่ายได้ และเราก็จะต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนครับ ว่าในโลกใบนี้มันก็ไม่มีใครที่จะสามารถ perfect หรือสมบูรณ์แบบไปเสียซะทุกอย่างหรอกนะครับ คนเราทุกๆคนนี้เขาก็ล้วนแล้วแต่ต่างมีข้อดีและก็ข้อบกพร่องในตัวด้วยกันทั้งนั้น ก็อยู่ที่ว่าจะสามารถยอมรับ สามารถที่จะปรับและอยู่ร่วมกันกับข้อบกพร่องของอีกฝ่ายได้หรือเปล่าครับ ข้อที่ 14 ก็คือคนที่ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น รู้จักการให้อภัยคน และคนเราทุกคนนั้นเขาก็ล้วนจะสามารถทำผิดได้ครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะดีไปซะหมดทุกอย่าง การที่เราได้อาฆาตพยาบาทนั้น มันก็แทบไม่มีผลดีต่อใครทั้งนั้นครับ ก็มีแต่จะทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใจ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณภรรยาที่ดี ก็จึงจะต้องรู้จักกับการให้อภัยและการปล่อยวาง และนอกจาก 14 คุณสมบัติศรีภรรยาที่กล่าวมานี้ ปัจจัยสำคัญของการที่จะทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่จะยืนยาวและมีความสุขนั้น ก็จำจะต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นการหมั่นเติมความรักให้หวานอยู่เสมอ ดูแลเอาใจใส่ทั้งกายและจิตใจ มีฐานะการเงินที่มั่นคง และก็รักเดียวใจเดียว ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ก็จึงจะทำให้ชีวิตคู่นี้มีความสุข ก็เพราะถึงแม้ว่าคุณภรรยาจะมีคุณสมบัติครบ แต่ถ้าคุณสามีไม่รักดี แอบไปมีกิ๊ก แอบไปมีเล็กมีน้อย ก็คงจะต้องทางใครทางมันจริงไหมล่ะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ข้อคิดดีๆ ที่ช่วยได้แม้วันที่แย่ที่สุดในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ และก็มีข้อคิดดีๆ ที่จะช่วยให้เราคิดได้แม้วันที่เจอกับอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิต หรือคิดอะไรไม่ตก ก็เป็นข้อคิดที่แฝงธรรมะที่จะช่วยเตือนสติเรา ช่วยเราแก้ไขปัญหาที่ทำให้เกิดเป็นปัญญา ข้อคิดดีๆนี้ก็เป็นคำสุภาษิตหรือธรรมะที่จะช่วยเตือนสติเรา ช่วยเราแก้ปัญหาที่ทำให้เกิดเป็นปัญญา ก็เป็นข้อคิดดีๆ ที่จะช่วยเราได้แม้วันที่แย่ๆของชีวิตครับ ก็ลองมาพิจารณากันดูเลยครับ ว่ามีข้อคิดอะไรกันบ้าง 1. อะไรก็ตาม ถ้าได้มาแล้ว รู้จักที่จะรักษา เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นก็จะอยู่กับเราได้นานเสมอครับ 2. คนเก็บขยะคือคนที่เสียสละ เขาเอาตัวเข้าไปแลกกับความเน่าเหม็นเพื่อเอาไปทิ้ง โลกนี้น่าอยู่ นั่นก็เป็นเพราะพวกเขาครับ 3. ถ้ายังไม่ปล่อยมือจากอดีต แล้วจะเอามือที่ไหนไปคว้าอนาคต 4. อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน จงใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตหาเงินเพื่อที่จะใช้ชีวิต 5. จงอย่าอิจฉาคนอื่น แต่จงใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉา 6. บางครั้งสิ่งที่เราเห็นมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นจากความรู้สึกส่วนตัว 7. ถ้าเราตกหลุมรักคนสองคนในเวลาเดียวกัน จงเลือกคนที่สอง เพราะถ้าเรารักคนแรก เราก็จะไม่มีคนที่สองอย่างแน่นอนครับ 8. อย่าตกเป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น อย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่นดังกลบเสียงหัวใจของเราเอง 9. คนที่มีความคิดเป็นเถ้าแก่ จบแค่ป.4 ก็เป็นเถ้าแก่ได้ คนที่จบปริญญาโท แต่คิดจะเป็นลูกจ้าง มันก็คือลูกจ้างทั้งชีวิต 10. สติทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อคติทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ 11. ความสุขแม้จะอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีจะอยู่กับเราตลอดไป 12. ไม่จำเป็นจะต้องทำตัวให้ใครชมว่าดี แค่รู้ว่าจิตสำนึกที่เรามีมันดีก็พอแล้วครับ 13. หากพอมีกำลังอย่าไปหวังพึ่งใคร ต่อหน้านั้นคือน้ำใจ ลับหลังไปคือหนี้บุญคุณ 14. ร้องไห้เอาชนะใจคนได้บางคน แต่ยิ้มแย้มเอาชนะใจคนได้เกือบทั้งโลกครับ 15. เราอาจจะต้องทำความรู้จักกับคนนับร้อย กว่าจะได้พบเพื่อนแท้เพียงไม่กี่คน 16. เมื่ออยู่สูงให้มองต่ำ เมื่ออยู่ต่ำให้มองสูง 17. หนามแหลมคมไม่ต้องเสียม คนแหลมคมไม่ต้องสอน 18. ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้ เงียบไม่ได้แปลว่าโง่ แต่ฉลาดพอที่จะนิ่ง 19. ถ้าเราวิ่งหนีปัญหาไม่พ้น ก็ลองวิ่งชนมันดูสักครั้ง 20. คนเราไม่วางแผนที่ยาวไกล ความทุกข์จะเกิดขึ้นในไม่ช้า 21. อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง 22. คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง 23. กระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจที่ดูถูกตัวเอง 24. คนฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชนะการโต้แย้ง แต่คนฉลาดคือผู้ที่ออกห่างจากการโต้แย้งตั้งแต่เริ่มต้น 25. คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่า คือคนที่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ ไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากจะให้ทำ 26. อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว 27. จงมองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่เม็ดทรายมันก็เล็กนิดเดียว 28. ไม่มีใครที่ดีเลิศเลอ perfect หรอก เพราะขนาดดินสอก็ยังต้องมียางลบ และข้อสุดท้าย 29 ไม่ว่าใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่จงท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจ ว่าเราจะต้องไม่ดูถูกตัวเราเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ